เราจะยอมให้เด็กใหม่ มาสร้างความแตกแยกให้กับโรงเรียนเราอย่างนั้นเหรอ
ไม่ควรมีการกดขี่กดทับในโรงเรียนอีกแล้วถ้าในมุมของหนูเนี่ยระบบการศึกษาที่ดีก็คือระบบที่ทำให้เด็กรู้สึกอยากจะไปโรงเรียนทุกวันแล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากลาออกแต่ละประเด็นที่ซีรีส์เนี่ยนำมาเสนอก็ถือว่าเป็นปัญหาในสังคมไทยอยู่แล้วซึ่ง บางปัญหาเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะมากขนาดนี้ ก็คงเป็นEP ที่6อะค่ะเรื่องปัญหา ในโรงเรียนที่แบบเป็นภาพทั้งหมดเป็นขาวดำแล้วก็ตัวซีรีส์เนี่ยก็ใช้สีในการแบบว่าสื่อสารกับคนดูก็คือเป็นเรื่องของระบบการศึกษาไทยเลยเป็นเรื่องของแบบการกดขี่การถูกลิดรอนความเป็นมนุษย์ก็คือคุณครูก็แบบบ้าอำนาจมากๆเลยแล้วก็แบบเขาใช้สีในการสะท้อนก็ใช้สีเขียวแบบว่าอยู่ตรงหูว่าแบบปิดหูปิดตาแล้วก็ปิดปากเด็กไม่ให้พูดไม่ให้รับรู้อะค่ะแล้วก็เอาเด็กเนี่ยไปเข้าห้องสำนึกตนทำเหมือนกับว่าสิ่งที่เด็กทำเนี่ยมันผิดทั้งที่จริงๆแล้วเด็กก็ยังยืนอยู่ข้างความถูกต้องแล้วก็ชอบเรื่องที่แบบเด็กแบบออกมาประท้วงมากแต่ละประเด็นที่ซีรีส์เนี่ยนำมาเสนอก็ถือว่าเป็นปัญหาในสังคมไทยอยู่แล้วซึ่ง บางปัญหาเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะมากขนาดนี้แบบว่าตัวซีรีส์ก็ ทำให้เราเห็นว่าแบบมันประเด็นพวกนี้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยจริงๆถึงแม้ว่าจะยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ในความคิดของหนูแต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้นแล้วและหนูก็ยังคาดหวังว่าจะได้เห็น เรื่องที่แบบสนุกกว่านี้ในซีซั่น3อะค่ะ สำหรับหนูปัจจัยที่แบบที่สำคัญเลยก็คือการเข้ามาของสื่อโซเชียลมีเดียค่ะคือที่มันมีอิทธิพลมากขึ้นมันทำให้การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยง่ายขึ้นเราก็แบบได้เรียนรู้มากขึ้นว่าแบบสิ่งเนี้ยมันไม่ถูกต้องแล้วมันก็คือสิทธิของเรามันคือเรื่องของสิทธิมนุษยชนแล้วก็เราได้มองเห็นความจริงมองเห็นแง่มุมหลายๆอย่างมากขึ้นผ่านโซเชียลมีเดียแบบว่าได้ติดต่อคุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะพอเราเข้าไปอยู่เราอยู่ในระบบการศึกษาเราก็มองเห็นปัญหาเต็มไปหมดเลยทั้งเรื่องของหลักสูตรเรื่องของกฎที่มันละเมิดสิทธิเด็กอะค่ะคือมันมีหลายๆอย่างอย่างแบบครูบังคับให้เด็กไปตัดผมทั้งที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าหัวเราแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกายเราหรือว่าแม้แต่แบบเรียนที่แบบที่มันยังผิดอยู่แบบเรียนเหยียดเพศทั้งแบบเรียนที่กดขี่เพศหญิงหรือว่าแบบเรียนประวัติศาสตร์ที่สอนแบบว่าบิดเบือนไม่ตรงกับความจริงที่เกิดขึ้นหรือว่าความจริงที่เรามองเห็น หรือแม้กระทั่งคุณครูการลงโทษของคุณครูที่แบบว่ามันเกินกว่าเหตุนิดหน่อยครูเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปตีหรือว่าทำลายนักเรียนสิ่งที่ครูทำบางอย่างมันก็เป็นการกระทบต่อ จิตใจแล้วก็ร่างกายของนักเรียนก็ถือว่าเป็นความรุนแรงในโรงเรียนหรือแม้กระทั่งการที่แบบ อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้ว่ามีไปทำไมอย่างเช่น การเข้าแถวเคารพธงชาติซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าจะมีไปทำไมซึ่งหลายๆอย่างมันเต็มไปด้วยปัญหาแล้วก็เต็มไปด้วย ความสงสัยเต็มไปหมดเลยอะค่ะว่าทำไปทำไมเราจะตัดผมไปทำไมเราจะแบบใส่ถุงเท้ายาวเท่ากันทำไม
โรงเรียนนี้มีแต่เรื่องแปลกๆนะคะ
ก็ในมุมของหนูเนี่ยระบบการศึกษาที่ดีก็คือระบบที่ทำให้เด็ก รู้สึกอยากจะไปโรงเรียนทุกวันแล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากลาออกเพราะว่าปัจจุบันก็คือมีเด็กมากเลยมีเด็กหลายคนที่แบบไม่อยากไปโรงเรียนอยากลาออกหรือว่ามีเด็กหลายคนที่แบบฆ่าตัวตายเพราะว่าระบบการศึกษาด้วยซ้ำซึ่งระบบการศึกษาที่ดีสำหรับหนูเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือทำให้เด็กรู้สึกอยากมาโรงเรียนทำให้เด็กเนี่ย มีสิทธิ์เลือกว่าเราจะได้เรียนอะไรคือแบบเด็กสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองในการที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตได้ค่ะแบบก็คือผู้ใหญ่เนี่ยก็ควรหรือว่าโรงเรียนเนี่ยก็ควรที่จะสนับสนุนสิ่งที่เด็กอยากจะทำแล้วก็ ไม่ควรมีการกดขี่กดทับในโรงเรียนอีกแล้วทั้งเรื่องของทรงผมการทำลายร่างกายการทำร้ายจิตใจนักเรียนการดูถูกเหยียดหยามความเป็นมนุษย์ของนักเรียนไม่ควรจะมีอีกแล้วไม่ควรที่จะทำให้เด็กคนไหนรู้สึกแบบ เห็นคุณค่าในตัวเองน้อยลงระบบการศึกษาที่ดีควรจะทำให้เด็กแบบเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นควรจะทำให้เด็กแบบได้มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเลือกได้มีความสุขในเส้นทางที่แบบ ที่ตัวเองรัก